สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน ขอขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันใหม่วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง วันใหม่ที่เราจะได้ใช้เวลาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าร่วมกัน วันนี้พระวจนะอยู่ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อที่ ยี่สิบเอ็ด บอกว่า เพราะสำหรับข้าพเจ้านั้นการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไร ประโยคนี้อาจารย์เปาโลเป็นคนพูดนะคะ ท่านพูดและเขียนพระธรรมฟิลิปปีนี้ขณะที่ท่านถูกคุมขังอยู่ที่โรม เหตุก็เพราะว่าเมื่อท่านไปประกาศที่เยรูซาเล็มนั้น พวกคนยิวก็ฟ้องร้องอาจารย์เปาโลว่าเขาทำผิดด้วยการประกาศพระกิตติคุณ แต่ว่าอาจารย์เปาโลถวายฎีกาต่อซีซ่า ทหารโรมันก็เลยคุมตัวท่านไปที่กรุงโรม แล้วท่านก็ถูกคุมขังไว้ในบริเวณบ้านหลังหนึ่ง เพื่อจะรอการไต่สวน เพราะว่าในเวลานั้นเรื่องของการประกาศข่าวประเสริฐก็ยังไม่ได้เป็นคดีใหญ่ ยังไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ ฉะนั้นจึงถูกคุมขังไว้ที่บ้านและรอการไต่สวน เป็นช่วงเวลาที่ท่านเองได้เขียนจดหมายจากคุกมา มีพระธรรมฟิลิปปีอยู่ในนั้นด้วย เพื่อที่จะหนุนใจพี่น้องที่ฟิลิปปี ท่านอาจารย์เปาโลบอกว่า ท่านเองการที่ท่านถูกคุมขังเช่นนี้ ทำให้ข่าวประเสริฐแพร่ออกไป เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าพวกทหารโรม หรือว่าพวกทหารทั้งปวงที่รักษาวังคนอื่นๆเนี่ยทุกคนพวกเขาก็รู้กันหมดว่าอาจารย์เปาโลไม่ได้ทำผิดอะไร แต่ว่าท่านถูกคุมขังก็เพราะว่าเรื่องของการที่ท่านประกาศเรื่องขององค์พระเยซูคริสต์ และไม่เพียงเท่านั้น การที่ท่านถูกคุมขังเนี่ย พี่น้องผู้เชื่อเองก็ได้รับกำลังใจในการที่จะกล้าที่จะประกาศอย่างไม่กลัว เขากล้าที่จะพูดเรื่องของพระเยซูมากขึ้น กลับเป็นกำลังใจให้ ท่านมองว่าการที่ท่านถูกคุมขังเช่นนี้เพราะข่าวประเสริฐ กลับกลายเป็นผลดีมากกว่าผลเสีย หลายสถานการณ์ของชีวิตของเราที่เราประสบกับความยุ่งยากหลายๆอย่าง บางทีเราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องหนัก เรื่องทุกข์ เรื่องลำบาก เรื่องยาก แต่ขอให้เราทั้งหลายลองมีทัศนคติอย่างอาจารย์เปาโล ท่านไม่เพียงแต่ประสบกับความทุกข์ยากในส่วนของตัวท่านเอง แต่ท่านถึงกับถูกคุมขังเช่นนั้น ท่านกลับมองว่านี่เป็นผลดีที่ทำให้ข่าวประเสริฐแพร่ออกไป และท่านเองก็บอกว่าสำหรับข้าพเจ้านั้นการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไร ท่านกล้าที่จะพูดว่าท่านยังมีชีวิตอยู่นี้ก็เพื่อพระคริสต์เพราะว่าท่านเองมีแต่หัวใจและความร้อนรนในการที่จะประกาศพระนามของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่คริสตจักรของเราก็มีพี่น้องที่มีใจร้อนรนที่จะประกาศพูดเรื่องของพระเยซูและนำพี่น้องหลายท่านได้มารู้จักกับพระเยซู ขอพระเจ้าจะทรงให้เราทั้งหลายยังมีใจร้อนรนนี้ต่อไป ไม่เพียงแต่ในการที่เราประกาศบอกเล่ากับผู้ร่วมงานกับคนที่ทำงานกับเพื่อนร่วมงาน หรือกับคนที่เรารู้จักหรือญาติสนิทพี่น้องของเรา การที่เรามีชีวิตของเราที่สำแดงออกมาก็เป็นการประกาศข่าวประเสริฐอีกทางหนึ่ง เพราะบางคนอาจจะไม่สะดวกที่จะพูด บางครั้งเราพูดไปหลายรอบแล้ว แต่เขาก็ยืนยันว่าไม่อยากจะฟังแล้ว บางครั้งเรายังคงต้องสำแดงชีวิตและอธิษฐานเผื่อเขาต่อไป หรือบางคนมีโอกาสประกาศด้วยวิธีการแจกใบปลิว หรือบางคนมีโอกาสประกาศด้วยการสำแดงความรัก สำแดงความเมตตา แล้วเขาจะเห็นชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์ในชีวิตของเรา ขอบคุณพระเจ้าท่านอาจารย์เปาโลก็บอกว่าการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์ ฉะนั้นเราทั้งหลายทุกวันนี้เรามีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์ในรูปแบบใด ท่านอาจารย์เปาโลมีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์ในรูปแบบของการประกาศข่าวประเสริฐ มุ่งเน้นไปทางนั้นเลย พี่น้องบางท่านอาจจะรู้สึกไม่ถนัดในเรื่องนี้ แต่ว่าลองคิดใคร่ครวญดูว่าเราไม่ถนัดในการที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์ด้วยการประกาศข่าวประเสริฐ แต่เราสามารถจะมีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์ด้วยวิธีไหนได้ในชีวิตของเรา และอาจารย์เปาโลยังกล่าวว่าจะมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไร การตายได้กำไรในที่นี้ท่านรู้แล้วว่าถ้าหากว่าท่านต้องจากโลกนี้ไป ท่านจะได้อยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าบำเหน็จรางวัลที่ท่านจะได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้านั้น พระองค์ประทานให้ท่านอย่างมากมายแน่นอน แต่ไม่ได้หวังจะตายก็เพื่อจะไปรับรางวัลเท่านั้น แต่ว่ารู้แน่ชัดความสำคัญอยู่ที่ชีวิตที่มีความมั่นใจ มีความเชื่อ มีความรอดที่ชัดเจนว่าจะได้อยู่กับพระองค์ แน่นอน เราทุกคนที่ได้รับด้วยปากเชื่อด้วยใจของเราทุกคน เราทั้งหลายจะได้ไปอยู่กับพระองค์ แต่ไม่เพียงเท่านั้น การจะอยู่กับพระองค์นั้น เราทั้งหลายซึ่งเป็นลูกของพระองค์ เราทั้งหลาย พระองค์จะทรงบันทึกการกระทำของเราไว้ พระองค์จะให้รางวัลตามการกระทำของเรา ฉะนั้นการตายก็ได้กำไรนั้น เราได้อยู่กับพระเจ้าแน่นอน แต่การมีชีวิตที่รับใช้ปฏิบัติพระองค์เป็นพระพร มีหัวใจแห่งรัก อภัย และซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นที่ทุ่มเทเพื่อผู้อื่นเราทำเพื่อผู้อื่นเหมือนถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าตรงนี้แหละที่เราเองยังต้องยืนหยัดต่อไปก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปขอพระเจ้าทรงอวยพรเราทั้งหลายทุกคนที่สามารถพูดได้และก็ปรารถนาอยากจะมีหัวใจที่อยากจะบอกว่าสำหรับข้าพเจ้านั้นการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไร ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระเจ้าขอขอบพระคุณพระองค์ในพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ที่ให้เราทั้งหลายได้ตระหนักถึงชีวิตในโลกนี้ซึ่งเป็นโลกที่ชั่วคราวเป็นของที่ไม่ยั่งยืนทุกสิ่งที่เรามีพระเจ้าอนุญาตให้เรามีเพื่อใช้จะเพื่อใช้ในโลกนี้เพียงชั่วคราว ฉะนั้นขอพระเจ้าให้เราเข้าใจความจริงและปรารถนาที่อยากจะมีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์ ขอพระเจ้าให้สติปัญญาให้ความเข้าใจแก่เราให้ความตั้งใจแก่เราในการที่เราจะประพฤติปฏิบัติออกมาอย่างไรว่าเราจะมีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์ ขอพระเจ้าทรงเมตตาเราทุกคนและเราทั้งหลายมั่นใจในการที่จะ อยู่กับพระองค์ มีชีวิตต่อไปในอนาคตกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอขอบพระคุณพระองค์ในการทรงจัดเตรียมที่แสนดีของพระองค์สำหรับเราทั้งหลายที่เมืองบรมสุขเกษม ขอพระองค์เจ้าจะทรงอวยพรให้เราทั้งหลาย มีความเข้าใจในพระองค์และปรารถนาที่จะมีชีวิตในโลกนี้ ที่สามารถเป็นพระพรต่อผู้อื่นอย่างมากมาย ขอขอบพระคุณสำหรับพระวจนะในวันนี้ร่วมกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน